ก็สวัสดีครับ สวัสดีอยู่ผมจิ้งเคยครับกับดีเจโบราณวันนี้ผมจะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆกัน วันนี้ผมจะมา happy birthday ตัวเองครับ ผมจุดเค้กไปแล้ว เดี๋ยวผมจะไปร้องเพลงให้เพื่อนๆตกใจกันตามผมมาเลยครับ
ตอนนี้เริ่ม Happy birthday to you
อะไรอ่ะ
ทำไมมันเกิดเองเหรอ
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you ซื้อไหมไหมครับทุกคนวันนี้เป็นวันเกิดผมเองนะครับทุกคนวันเกิดผมเลย
เซอร์ไพรส์
เอาอธิษฐาน
เดี๋ยวผม
เอาเป่าเป่าไอ้ไอ้
เป่า
อธิษฐานเป่าเค้กทุกคนร้องเพลงให้ผม
ไอ้ทาน
โอ้พี่บ้ามันเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ
นะถือว่าเป็นสิ่งที่ดี สบายนะครับ คือเป็นสิ่งที่ดี
เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเปล่าเจ้า
ซื้อเองซื้อเองจุดเองนะครับ
เดี๋ยวจะเป่าไอ้มั่วที่ฐานก่อนเดี๋ยวจะเป่า
เอออธิษฐานอธิษฐานให้ผมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเป่านะอธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐานทุกคนอธิษฐาน
ขอให้ขอ
นะครับ
ร่วมกันอธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐาน
ให้ผมเลย
อธิษฐานกัน
ร่วมกันอธิษฐานให้ผมกันนะครับ
ขอขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีชีวิตคู่แล้วก็จะแต่งงานเนี่ยนะ
โอเค
ขอให้มีความสุขทั้งสองคนครับ
ขอบคุณพี่แจ๊คครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่แจ๊คครับ
รวยๆค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ขอให้ได้ลูกมึนๆเด้อ
เอ อมันซื้อแล้ว ก็เช่นกันครับ ฝากไว้ฝากไว้นะครับ ผมอธิษฐานให้ตัวเองก่อน
เอาจะมาฟังก็เหมือนพ่อเคยเดี
เอาไว้พรครับ
ขอให้เมียอารมณ์ดีทุกวันนะ
เฮ้ย จังเลยจังเลยจังเลย
ข้อนี้ทีเด็ด
เอาอธิษฐาน
พูดมีเหตุผล
มีอะไรจะขอไหมครับ มีอะไรจะขอไหมครับทำไมดีอย่างนี้เลยอ๋อ
เจอข้อนี้เข้าไปก็อึ้งแล้ว
ขอให้ขอให้ลูกเข้าใจพ่อ ขอให้ลูกบอกว่าป๊าป๊าขอกันให้ป๊าป๊าได้พูดหน่อย
ความในใจมาพูดอย่างนี้โอเคนะครับตามผมอธิษฐานแล้ว ผมขอให้ทุกคนมีความสุข อายุยืน
หนึ่งปี
ร่ำรวยร่ำรวย
อืม
ขอให้ เดี๋ยว
เฮ้ยกินบอก
ครบยัง
เออเดี๋ยว
ขอให้เต็งยัง ขอให้เต็งยัง
ขอให้ผมแล้วครับ ขอให้ตัวเองนะครับ
เออมาฝากได้ไหม
Happy ขอยังขอได้เหรอ
พอแล้วครับ
Happy birthday
Birthday to you
ตาตาตาเออเซอร์ไพรส์ตัวเองเยี่ยม
อันนี้ไม่มีใครยึดจะช่วยผมถือบ้างเลยนะครับ
เอาไปฝาก.